ไปต่อกันที่วังน้ำเขียวกันต่อเลย วังน้ำเขียวเองก็ฝนตกหนักเหมือนกันค่ะแต่ว่าตกหนักจนถึงขั้นที่ไปซัดน้ำเนี่ยซัดถนนพังเลย
ครับ อือฮึ
คนในพื้นที่ก็เลยฝากเตือนคนที่จะขับรถผ่านเส้นนี้โปรดระมัดระวังนะคะ โดยที่บริเวณตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ถนนที่ชาวบ้านเขาใช้สัญจรก็คือเส้นทางระหว่างบ้านพยุงมิตรหมู่ที่ 15 ตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียว เส้นนี้เนี่ยจะมุ่งหน้าไปบ้านสุขศรีงามหมู่ที่ 13 ตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยค่ะ
ครับ
เส้นนี้เนี่ยเขาเป็นบริเวณที่ข้ามลำห้วยนะคะ พบว่าถนนพังค่ะ มีร่องรอยถูกกระแสน้ำพัด จนถนนเนี่ยพังเสียหาย ผิวถนนที่เป็นลาดยางก็ถูกน้ำกัดเซาะหลุดออกไปยาวกว่า 5 เมตร จนมองเห็นชั้นดินด้านในของถนน แบรีเออร์แผงเหล็กที่กั้นข้างทางเองก็ถูกกระแสน้ำพัดออกไปเหมือนกันค่ะ ก็พบว่าในบริเวณนั้นเนี่ยมีเศษยางมะตอย เศษซากแผงกั้นตกลงไปกองอยู่บริเวณลำห้วยเนี่ยแหละค่ะ พร้อมกับยังพบว่ามีรอยแตกร้าวของถนนด้วย ชาวบ้านจึงได้ มาแจ้งเตือนคนที่จะใช้รถใช้ถนนเส้นนี้ให้ระมัดระวังนะคะ
จากการสอบถามผู้ใหญ่บ้านพยุงมิตรหมู่ 15 นะฮะก็บอกว่า บริเวณที่ถนนชำรุดเป็นเส้นทางผ่านลำห้วยนะฮะชื่อลำชัยกง ก็ทราบว่าช่วงที่ผ่านมาในพื้นที่ก็มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้ปริมาณน้ำมาก คาดว่าทำให้เกิดน้ำท่วมจนถึงผิวถนนนะครับแล้วก็กระแสน้ำก็พัดผิวถนนและอุปกรณ์แผงกั้น นะฮะแผงกั้นถนนเนี่ยหลุดชำรุดเสียหายครับชาวบ้านในพื้นที่ก็ทราบกันดีนะฮะและก็จะขับขี่ด้วยความระมัดระวังหรือไม่ก็จะเปลี่ยนไปใช้เส้นทางอื่นนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ฝากเตือนคนที่จะใช้เส้นนี้นะคะให้ระมัดระวังกันหน่อยหรือว่าให้เลี่ยงไปเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ถนนชำรุดอยู่นะคะถ้าขับรถผ่านไปก็ขอให้ขับช้าๆ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยเลี่ยงได้เลี่ยงเถอะค่ะเพราะว่าถนนเส้นนี้ไม่มีไฟนะคะตอนนี้ก็ยัง
อืม
ทางเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียวก็นำแผงกั้นลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายเพื่อที่จะซ่อมแซมกันต่อไปค่ะ